นี่ขยะอีกแล้วใครเอาขยะมาทิ้งเนี่ย ดูปูตัวนี้สิมันจะถึงจะตายเลย
เมื่อก่อนน้ำตรงนี้ ใสมาก แล้วก็เห็นปลาเยอะแยะเลย
ถ้าเรารอผู้ใหญ่มาเก็บมันจะสะอาดคงจะไปที่ เราทำได้มากกว่าบ่นนะ มาเก็บกันเลย
นี่มันพันซะแน่นเลย ไม่แปลกที่ปูถึงหายไปหมด
เหมือนเรากำลังช่วยให้ป่ากลับมาหายใจอีกครั้ง
ทุกต้นที่เราปกป้องคืออีกหนึ่งชีวิตที่รอด
ถ้าปลามีบ้านดี ทะเลก็ยังมีชีวิต
ตอนแรกเรามาทะเลแค่เพราะมันสนุก แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าทะเลก็เหนื่อยเหมือนกัน การช่วยกันเล็กๆของเราอาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนชายหาดหรือฝั่งได้
ทะเลไม่เคยขออะไรจากเรา แต่เรากลับเอาจากมันตลอด
งั้นเราขอคืนอะไรให้ทะเลบ้างแล้วกัน
We sell our lives to the sea.
The sky lights up. We sell our lives to sea. The sky lights up from the beach. We sell our lives to sea. The sky lights up from the beach.